พ่อมาแล้วเรากลับก่อนนะ บ๊ายบาย
เป็นไงอยู่โรงเรียนสนุกไหมลูก
ยิ่งกว่าสนุกอีกครับ เพราะผมได้เพื่อน ได้ความรู้ และได้ลงมือทำงาน พ่อรู้ไหมกล้าสูงตอนที่มาใหม่ๆนะ
เนี่ยนะเป็นเพราะโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ที่เขาทำให้กับเด็กๆทำให้ได้รับสารอาหารครบถ้วนเลย และอีกอย่างหนึ่งก็ได้มาจากพืชผลการเกษตรที่ลูกได้ทำกันเนี่ยแหละพ่อภูมิใจในตัวลูกและเพื่อนๆมากเลยนะ ที่ได้เติบโตขึ้นมาอย่างแข็งแรง ทั้งด้านร่างกายและสติปัญญา เพื่อเป็นกำลังสำคัญที่จะพัฒนาประเทศต่อไป
ดีใจจัง เพราะโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ให้ประโยชน์กับผมและให้ประโยชน์กับเพื่อนๆอีกมากมาย
ใช่เลย ไปกลับบ้านดีกว่า
พ่อครับ ใครไปถึงรถก่อนคนนั้นชนะ
ได้เลย
ส่งมอบธารน้ำใจเพื่อเด็กไทยอิ่มเพียงพอ 02 288 5857